พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์ความรู้กฎหมายนะครับเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องของ ถ้าท่านถูกขโมยบัตรเครดิตไปรูดนะฮะ แล้วท่านยังต้องจ่ายเงินให้แบงก์หรือไม่นะครับ ครับนี่เป็นประเด็นข้อกฎหมายที่น่าสนใจประการหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตนะฮะก็คือว่าการที่บัตรเครดิตถูกลักไปนะฮะหรือบัตรเครดิตสูญหายเนี่ย แล้วปรากฏว่านะครับมีคนนำบัตรเนี่ยของเราไป ใช้ซื้อสินค้านะครับ แล้วเจ้าของบัตรเนี่ยยังต้องรับผิดชอบชำระเงิน ให้กับทางธนาคารเจ้าของบัตรหรือไม่นะครับ กรณีดังกล่าวนะครับ ได้มีคำพิพากษานะครับออกมานะครับว่าเจ้าของบัตรเนี่ยไม่ต้องรับผิดนะครับ โดยให้เหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาปี 50 นะฮะ ระบุว่านะครับข้อตกลงและเงื่อนไข การใช้บัตร ระบุว่าบัตรเครดิตนี้ธนาคารได้ออกให้และสงวนไว้เฉพาะผู้ถือบัตรเท่านั้น ห้ามไม่ให้ผู้ถือบัตรยินยอมอนุญาต หรือนำบัตรเครดิตไปให้บุคคลอื่นใช้ ดังนั้น กรณีที่มีบุคคลอื่นนำบัตรเครดิต ของเจ้าของบัตร ไปใช้ชำระสินค้านะครับเป็นการใช้บัตรเครดิตซึ่งนะครับ เป็นไปโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ การที่นะครับบัตรเครดิตนะครับ ของนะครับผู้เสียหายถูกคนร้ายลักไป ย่อมแสดงให้เห็นว่านะครับ เจ้าของบัตรมิได้ยินยอมอนุญาตนะครับเจ้าของบัตรจึงไม่ต้องรับผิดนะฮะชำระหนี้นะครับที่บุคคลอื่นนะครับนำบัตรเครดิต นะครับของธนาคารไปใช้ ครับ ซึ่งนะครับต่อมาภายหลังเนี่ย สถาบันการเงินต่างๆนะครับก็ได้เพิ่มข้อสัญญานะครับ ในการเปิดใช้บัตรเครดิตว่านะครับเจ้าของเนี่ยจะต้องรับผิดชอบชดใช้นะฮะแม้ว่าบัตรนั้นจะสูญหายหรือถูกลักไปก็ตามนะครับ ซึ่งนะครับก็มีแนวคำพิพากษาฎีกาปี 52 ออกมาว่านะครับ ข้อสัญญานั้นนะครับเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เจ้าของบัตรก็ไม่ต้องรับผิดชอบอยู่ดีนะครับ โดยให้เหตุผลว่านะครับเป็นการเอาเปรียบนะฮะตัวของผู้ใช้บัตรเกินสมควร และเป็นการผลักภาระนะครับให้เจ้าของบัตรต้องรับผิดเกินกว่านะฮะคนทั่วไปนะครับที่จะต้องรับผิดชอบตามปกตินะครับอันเข้าลักษณะของข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม สรุปนะครับ ก็คือนะครับกรณีที่บัตรถูกลักไปนะฮะเจ้าของบัตรเนี่ย ก็ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับชำระเงินให้แก่ธนาคารเจ้าของบัตรเครดิตนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมมีคำแนะนำว่านะครับสำหรับผู้ที่ทำบัตรหายหรือบัตรถูกลักนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับต่อสู้คดีให้เกิดความถูกต้องความเป็นธรรมนะฮะนั่นก็คืออะไรท่านก็ต้องรีบแจ้งอายัดบัตรนะครับไปยังธนาคารเจ้าของบัตรนะฮะข้อนี้สำคัญมากนะครับ รวมทั้งนะครับไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับเพื่อเป็นการแสดงถึงความกระตือรือร้นนะครับ และความบริสุทธิ์ใจนะครับในการปกป้องสิทธิ์ของท่านนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทีมสภาทนายความของพวกเรานะครับช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ